เลอรสค่ะ 1 ห่อ 35 บาท 3 ห่อ 100 บาทนะคะ เจ้ยภูมิใจมีสองเส้น เส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ค่ะ เส้นเล็กเส้นหมี่นะคะ เหมือนยกก๋วยเตี๋ยวเรือมาไว้ที่บ้านเราเลยค่ะ ใครทำก็แซ่บ ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มนะคะ ในหนึ่งห่อจะมีซอสเนี่ยค่ะ สองห่อ ไว้สำหรับทำน้ำซุปนะคะ กระเทียมเจียว กะทิอีใสกะทิ นี่กะทิผงกะมีค่ะ ทุกห่อจะมีมาแบบนี้นะคะ มีทั้งเส้นหมี่และเส้นเล็กค่ะ เจ๊ภูมิใจนำเสนอเส้นเล็ก <laughs> อันนี้ได้หลายเด้อ ต้มออกมาแล้วได้เยอะเลยค่ะ มากินกันมาที่นี่พี่น้อง ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะ ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ แซ่บ กินเบิดหลายห่อละ นี่ เส้นเล็กเหนียวนุ่มค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลอรสค่ะ เส้นต้มแค่ 5 วินาที แซ่บโลด รายละเอียดการสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะ ก็จะให้ไปตรงคอมเมนต์ค่ะ แซ่บ มักหลายเอา ปกติไม่ชอบกินเส้นเล็กเลยนะคะ แต่เส้นของเลอรสคือเหนียวนุ่ม เส้นเล็กนี่เจ้ยสิเอามาลวกกินแต่กับอันตำบักหุ่งเด้อ บ่เคยกิน บ่แม่นว่าบ่เคยกิน ตั้งแต่เปิดเพจมานะ บ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก <laughs> มัก มักหลาย เฮ็ดได้ดีอีหลี แล้วน้ำซุปเนี่ย มีกะทิผงมาให้นำ ใส่ลงไป แซ่บ โพดโพบักโม่บักแตงเอาพี่น้อง ข้างซอง แนะนำใส่น้ำ 350 มิลลิลิตรนะคะ สำหรับเส้นเล็กนะ ถ้าสำหรับเส้นหมี่ต้มนานกว่านั้น ใส่น้ำเยอะกว่านั้นประมาณ 500 มิลลิลิตร ต้มสัก 5 นาที แต่ถ้าเส้นเล็กแบบ ถิ่มลงปุ๊บ ปิดไฟปั๊บนึงได้นะ เลิศ มักเอา คือมันตอบโจทย์ไง ตอบโจทย์ค่ะ สำหรับท่านใดที่แบบว่าไม่อยากต้มอ่ะ ถ้ามีกระติกน้ำร้อนที่บ้านแม่นบ่ ก็กดน้ำร้อนจากกระติกนะคะ แล้วก็ใส่เส้น ใส่น้ำซุป ใส่ทุกอย่าง ปิดฝา 5 นาที เจ๊ชอบนุ่มๆ นะ 5 นาที แต่ถ้าบางท่านแบบว่ามักเส้นกรุบๆ อะ 3 นาที เลิศ เน้นเส้นกับผัก เอาว่าคือ